คนหูหนวกเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละเราไม่ได้ยินเสียงเราใช้ภาษาหลักเป็นภาษามือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนละไม้คนละมือ พบกันเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้า เอช ดี แห่งนี้กับผมเข้มมณฑลดำเนินรายการเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาไปพูดคุยกับท่านนายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ท่านกำลังยกระดับสมาคมไปสู่ระดับภูมิภาคเอเชียสหพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราติดตามรับชมกับช่วงคนละไม้คนละมือในวันนี้กันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวิทยุทธบุญนาคครับนายกสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยครับสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยก่อตั้งในปี สองห้าสองหก ครับ ก็เรื่อยมาครับจนถึงปัจจุบันก็ครบ สามสิบ ปีแล้วซึ่งทางสมาคมเนี่ยเราเริ่มจากเล็กๆครับจากโรงเรียนที่โรงเรียนเสเสถียรเป็นศูนย์ชุมชนคนหูหนวกมารวมตัวกันแล้วก็ขยายตัวกันใหญ่ขึ้นมาจนมาเป็นสมาคมคนหูหนวกวัตถุประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะสนับสนุนคนหูหนวกในการใช้ภาษามือครับแล้วก็เผยแพร่ไปให้ทุกคนได้รู้จักวัฒนธรรมสังคมคนหูหนวกว่ามีการใช้ภาษามือเป็นวัฒนธรรมของคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือเป็นภาษาที่หนึ่งพูดภาษาไทยเป็นภาษาที่สองโดยที่จะให้ขยายวงกว้างมีเครือข่ายต่างๆครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดชมรมคนหูหนวกทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดซึ่งตอนนี้ก็ได้ครบแล้วมีชมรมคนหูหนวกต่างๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนภูมิภาคด้วยซึ่ง หลังจากเจ็ดชมรม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วก็จะมี สี่ ภูมิภาคครับก็มีมาเนิ่นนานแล้วนะครับพยายามที่จะสนับสนุนคนหูหนวกในกลุ่มจังหวัดของตนเองครับก็ได้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย แล้ววัตถุประสงค์หลักๆของเราก็คือเพื่อพิทักษ์สิทธิ์ของคนหูหนวกครับ สนับสนุนให้คนหูหนวกเนี่ยสามารถเข้าถึงสิ่งต่างๆได้เช่นบริการล่ามภาษามือหรือเข้าถึงการแคปชั่นเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆที่เป็นพื้นฐานที่ทางรัฐจัดให้ครับผม ก็ก่อนหน้านี้ผมได้รับตำแหน่ง เป็นเลขาธิการ ดับเบิลยู เอฟ ดี เอเชีย ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเนี่ยได้สมัครเป็นกรรมการสหพันธ์คนหูหนวกโลกครับ เป็นกรรมการบริหารจำนวน สี่ ปีครับผ่านมาแล้ว สี่ ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า จนถึงปัจจุบันก็หมดตำแหน่งไปแล้ว แล้วในครั้งนี้ก็สมัครของเอเชีย รับตำแหน่งเป็น Director ครับ แล้วก็มีผู้ดูแลทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ด ที่เราต้องดูแลทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศในเอเชีย ซึ่งสมาชิกของสหพันธ์หูหนวกโลกเนี่ยเขาหน้าที่หลักของผมเลยก็คือส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ยได้มีความร่วมมือแลกเปลี่ยนข่าวสารต่างๆนานาครับ ไม่แน่ก็อาจจะมีแบบบ้านใกล้เรือนเคียงที่เขายังไม่ได้มีสมาคมคนหูหนวก อย่างเช่นพม่า หรือว่ากัมพูชา เวียดนาม มีหลายประเทศครับที่ยังไม่มีสมาคมคนหูหนวก หน้าที่ของสหพันธ์หูหนวกโลกเนี่ยก็ต้องสนับสนุนให้แต่ละประเทศเนี่ยมีที่ตั้งของหูหนวกในประเทศนั้นๆ นั่นเป็นหน้าที่ของผมที่ผมก็ต้องผลักดันครับ ให้มีการพูดคุยกัน หรือว่าให้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้เขาก่อตั้งให้สำเร็จ สำหรับสมาคมคนหูหนวกครับ จะต้องเริ่มครับ เริ่มทำทุกๆอย่างเลย อย่างเช่น สมาคมควรจะต้องรู้ว่าคนหูหนวกเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ทางสมาคมเนี่ยก็จะตั้งศูนย์ครับ ศูนย์การเข้าถึงข้อมูลข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร ชื่อภาษาอังกฤษย่อๆคือ ดี เอ ซี ครับ ตรงนี้ครับจะเป็นเหมือนว่าเป็นเว็บไซต์ครับที่คนหูหนวกเนี่ยสามารถที่จะเอาข่าวสารต่างๆเนี่ยส่งไปในช่องทางนั้นได้ ช่องทางศูนย์นั้นจะทำบริการการแปลให้คนหูหนวกเข้าถึง จะมีทั้งแปลเป็นภาษามือครับ แปลผ่านเสียงเป็นข้อความ แปลเสียงเป็นภาษามือ แบบนั้นครับ จะอยู่ภายใต้ศูนย์นั้น ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญให้คนหูหนวกเนี่ยจะได้รู้สึกว่ามีที่พึ่งบ้างครับ เพราะว่าจะไปถามใครหรือใครช่วยเนี่ยก็อาจจะไม่มีแต่ศูนย์นี้จะช่วยได้ครับ โดยเรารับเงินสนับสนุนมาจากกองทุนของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ เป็นระยะเวลาสักนานแล้วล่ะครับ แล้วก็ส่วนภายนอกเนี่ยก็อาจจะมีการสนับสนุนบ้างของภาครัฐ เช่นทางกสทช.ครับ ก็สนับสนุนให้มีบริการล่ามหรือบริการแคปชั่นตามประกาศของกสทช.ก็ทำแบบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าในหนึ่งวันครับเข้าถึงแค่เพียงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ เพิ่มชั่วโมงไปเรื่อยๆ ยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะมีแบบบ้างเล็กน้อยกำลังพัฒนา แต่ว่าในส่วนของ ดี เอ ซี ของเราเนี่ยขอรับบริการได้ในช่วงเวลาทั้งวันได้เลยครับ ศูนย์อื่นๆก็มีช่วยด้วยนะครับ เช่นศูนย์ของ ที ที อาร์ เอส เป็นศูนย์ล่ามทางไกลครับ เขาก็ช่วยคนหูหนวกเรื่องของการสื่อสารกับคนหูดี การพูดคุยโทรศัพท์เนี่ยได้ หรือว่าศูนย์อื่นๆ อย่างเช่นศูนย์มีเดีย อ่าเป็นเป็นศูนย์ของสมาคมเหมือนกัน ก็เขาจะทำเพื่อเป็นการออกแบบเนื้อหาให้คนที่หูหนวกต้องการนะครับ อย่างเช่นไปต่างประเทศ เขาจะใช้ชีวิตแบบไหน คนหูหนวกบินไปต่างประเทศไปทำข่าว หรือว่าอย่างที่มีไปแข่งตำแหน่งล่าสุดที่ผมไปแข่ง director เนี่ยก็มีทีมงานไปทำไปทำข่าวว่าอ่าเป็นการแข่งเป็นสมัครเป็นแบบไหนก็มีการเล่าเรื่องครับ ไม่ได้อ่า ทำทุกๆประมาณสัปดาห์หนึ่งทำ สามถึงสี่ ครั้งเกี่ยวกับข่าวสารเขาเรียกว่าเป็นรายการทันข่าว คนหูหนวกทันข่าวชื่อรายการนะครับ อยากจะฝากผู้ชมทั้งหมดครับให้เข้าใจคนหูหนวกว่าคนหูหนวกเนี่ยเป็นคนเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละครับผม ไม่ได้แตกต่างกันเลยแตกต่างสิ่งเดียวคือเราไม่ได้ยินเสียงเราใช้ภาษาหลักเป็นภาษามือแค่นั้นเองเพราะว่าทุกคนอาจจะกลัวไม่ต้องกลัวครับเราสามารถสวัสดีทักทายกันได้ไป เยี่ยมสมาคมก็ได้ไปพบคนหูหนวกได้ครับผม
คุณผู้ชมครับยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่พยายามผลักดันส่งเสริมคนพิการให้ก้าวเข้าสู่ระดับสากลและยังมีอีกไม่น้อยนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกับทุกหน่วยงานเพื่อผลักดันให้เกิดและเห็นเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครั้งต่อไปคนละไม้คนละมือจะมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากบ้างนั้นติดตามรับชมได้ในครั้งหน้าวันนี้ลำลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีทุกท่านครับ
คนหูหนวกเหมือนคนทั่วไปนั่นแหละแตกต่างสิ่งเดียวคือเราไม่ได้ยินเสียงไม่ต้องกลัวเราสามารถสวัสดีทักทายกันได้